ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนิชการค่ะนิชการ
วิธีการปัญหาอะไร
ปัญหาการงานการเงินติดขัด
การงานการเงินติดขัดและมีอะไรอีก
มีปัญหาสุขภาพ
สุขภาพเป็นอะไรจ๊ะ
เป็นไทรอยด์ค่ะ
ไทรอยด์อะไรนะ
เป็นไทรอยด์ครับ
ไทรอยด์
ไทรอยด์เป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมาประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้ว แล้วเป็น
แล้วลูกสองคนก็เป็นมีปัญหาสุขภาพเหมือนกัน
ลูกสองคนก็มีปัญหาสุขภาพเหมือนกันครับ
คือลูกที่มีชีวิตอยู่ที่เราวันนี้ใช่ไหมคนในครอบครัวมีปัญหาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องสุขภาพใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว แล้วมีอะไรอ่ะ มีเรื่อง เนื้องอกอะไรอีกเหรอ
มีเนื้องอกที่เต้านมเป็นมาตั้งแต่อายุประมาณ20 กว่าปีแล้วค่ะ
แต่ก็ได้จัดการไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ ผ่าไปแล้ว
ท่านเทวดา ไปทำเกี่ยวกับเรื่องลงหน้าท้องใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไปสวดพันยักษ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำแท้งเด็ก2 คน หยุด1 คน
ค่ะ
ทุกรายการยังอยู่ครบหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเรื่องเด็กเลยนั่นแหละนะก็ยังอยู่นั่นกันแหละครับ
อ้าว แล้วเรื่องจูบพันยักษ์ต้องทำอย่างไรบ้าง
ส่วนพันยักษ์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ของลงนั้นหน้าทองใช่ไหมหนา
ใช่เลย
อันมนุษย์นั่นแหละครับควรรักษาศีลห้าให้ครบแน่ ควรสวดมนต์ภาวนาด้วยท่านเอ๋ยทำไปจนตายเลยนั่นแหละนะและชีวิตก็จะดีนั่นแหละครับหากไม่ทำหนาอาจจะเปลี่ยนผันไม่ดีแล
อ้าวตั้งใจรักษาศีลห้าไหว้พระสวดมนต์
ค่ะ
ส่วนเด็กจะให้ทำอย่างไรบ้าง
เด็กใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ควรส่งกันไปเกิดแหละหนอถ้าเด็กไม่ไปเกิดพอชีวิตหนอบรรลัยกันตายเลย
อ้าวต้องใช้เวลาเท่าไหร่แท้งสองหยุดหนึ่ง
เด็ก3 คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
คนละ15 วันนั่นแหละหนอเป็นเท่าไหร่กันละพอ
45 วันพร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมเลย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ยังไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
หญิงกี่คนชายกี่คน
มีสองคนค่ะ
สองหญิงหนึ่งชาย
ใช่ค่ะ
โอเคชื่ออะไรจ๊ะ
หลวงตาอย่างงงนะคะถ้าบอกชื่อ
ยังไม่งงบอกก่อน
วงกลมสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมค่ะ
เป็นเลขาคณิต
ค่ะ แม่เอามาด้วยนะ คุณหนูจะเรียนคณิตวงกลมสี่เหลี่ยมเลขาคณิตค่ะ มีคู่เหลี่ยมด้วยมีวงกลมมีดินสอด้วยค่ะ
อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่อง อะไรวะ เรื่องเลขาคณิตซื้อมาให้เขาหน่อยนึง
ค่ะ
อ้าวกินอะไรบ้างเลขาทั้งหลาย
นี่ค่ะหลวงตากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
กิน
อย่างเดียว
ข้าวผัดก็ได้ค่ะข้าวผัดหมูข้าวผัดปูข้าวผัด
ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดไก่
ข้าวผัดไข่ จะใครล่ะ
โอเค
ค่ะ
งั้นผม ซื้อตาม ร้านทั่วไป
ค่ะ
คอยซัก
ค่ะ
คอยไล่
ปลาไหล10ตัว ปลาหมอ10ตัว แล้วกบก็3ตัวค่ะ
โอเคกบสามไหล10หมอเทพ
คุณหนูยังไม่ได้ชุดเลยค่ะ
เอาชุดอะไรชุด
ชุดนักเรียนค่ะ
นักเรียนหญิง2ชาย1
ค่ะ
5 ขวบ7 ขวบนะ
ค่ะ
ค่ะ
น้อย
กระเป๋าด้วยนะคะหลวงตา
อุปกรณ์การเรียนไปโรงเรียนได้ไม่อายใครอันนี้
ค่ะ ไม่ใส่ถุงพลาสติกนะคะ
กระดาษพลาสติกก็ได้
ไม่เอาค่ะอยากเอาครูแม่เข้าห้องเรียนนะคะหลวงตา
โอเคให้มันดูดีหน่อย
ค่ะ
ตามนี้
ค่ะ
สังฆทานกี่ชุดอยู่
สามค่ะ
3 ชุด ตัดได้แล้วเสื้อผ้าได้แล้วอาหารได้แล้วสังฆทานได้แล้วไปได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ไปได้แล้วได้ทุกอย่างแล้วไปได้แล้วเหรอคะ
ใช่อาหารได้แล้วก็ไปเลย
แล้วก็เดี๋ยวก็ได้ไปเกิดได้แล้วนะหลวงตาเนาะ
ยิ่งเขาเจ็บป่วยไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า
อะไรคะ
เขาเจ็บป่วยไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า
น้องที่เจ็บป่วยเกี่ยวไหมคะ
พูดความจริง
แล้วพวกหนูเจ็บปวดไม่เห็นถามถึงมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
แล้วพวกหนูตายแล้วแม่
ไม่ถ้าบอกว่าเกี่ยวก็บอกว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวบอกไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวค่ะ
งานคนในครอบครัวเธอเจ็บปวดเพราะเด็ก3 คนนี้
ยัดเยียดข้อหาหลวงตา
อะไรนะ
หลวงตายัดเยียดข้อหา
ไม่ถามว่าเกี่ยวหรือเปล่าไม่เกี่ยวก็บอกไม่เกี่ยวถ้าเกี่ยวก็บอกว่าเกี่ยวเกี่ยวก็เพราะว่าแค้นก็แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะเกี่ยวเพราะว่าพวกหนูก็เป็นพวกหนูทำอะไรดี
ใช่ รีบจ่ายรีบจบจะได้ไปแยกย้ายกัน
ค่ะ
ตั้งใจปฏิบัติเขาจะได้ไม่ต้องสงสัยไงเดี๋ยวจะไปหาอะไรอีกเอ๊ะมันใครทำลูกเราใครมาทำตัวเขาเนี่ยเขาไม่คิดอะไรมากหรอกแต่ทำลูกเขาเขาก็เครียด
ค่ะ ค่ะ
ใจยัง
ค่ะ
เรารู้สาเหตุได้ว่า เนี่ย วิญญาณเด็กน้อยทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย
ทั้งลูกไม่เข้ากัน
เราไม่เท่ากัน
ค่ะ
ต้อง
แล้วพ่อเขาที่เสียไปเกี่ยวด้วยไหมคะ
ถ้าหลวงตาให้มันถามมันก็จะถามหมดอย่างนี้มันจะถามไป
พ่ออะไร
ถ้างั้นหนูก็เอาข้อละ5 วันแล้วกันนะคะ
อันนี้ก่อน เธอถามใครอะไรนี้
พ่อเขาก็เสียไปเหมือนกันค่ะ
ไม่ต้องไปถามหรอกเขา
มันเป็นกรรมพ่อหรือเปล่า
อยู่ในรายการอยู่แล้วตามนี้
ค่ะ
ไปตั้งใจบวชให้เขาแล้วกัน ตามนี้อย่าคิดอะไรมากเพราะว่าเรื่องมันผ่านมาแล้ว เขาก็บอกว่าเขาทำทุกอย่างที่จะให้เธอทุกข์ เพราะว่าเขาทุกข์
เพราะว่าถามคุณแต่มันไม่ถามหนูสั ค่ะที่ตอนตายเจ็บไม่
คนนี้ไงก็กำลังบอกไงว่าเธอทำให้เขาทุกข์
ลูกนะไม่ลูก
เขาทรมานเขาเสียชีวิตเขาล่องลอย เขาก็ มืดบอดเขาก็เลยทำให้เธอเป็นอย่างนั้นที่เขาเป็นเกือบทุกอย่างและมากกว่าด้วยใช่ไหม เด็กไม่รู้เรื่องหรอกแค่นั้น เลิกแล้วต่อกันเลิกโกรธจะได้หมดเวรหมดกรรม แบบนี้
เริ่มแล้วแล้วพวกหนูจะส่งได้
ตั้งใจมาตั้งใจเปล่า
ค่ะตั้งใจค่ะ
ตั้งใจนะ ดูตามนี้บ๊ายบาย
เริ่มเมื่อไหร่
วันนี้เลย
ค่ะหลวงตา
โอเค
ค่ะหลวงตาขอบคุณนะคะ
ว่าขอให้หมดเวรหมดกรรมได้ไปเกิดดี
ค่ะขอให้ไปขอที่แม่เขารักหนูเนาะ รักลูกเท่ากันด้วยเนาะหลวงตา ดีแล้วที่ลูกเรามา
เขา คงสำนึกแล้วแหละเขามีทุกข์ทรมานมากมาย
สำนึกแล้วค่ะ
ตาของแทนเขาหมดทุกอย่างเลย
เอาดูหน้าตาก็ทุกข์อยู่แล้วไง
ลูกก็มารักลูกมันนะมันไม่รักมันรู้สึกผิดมาหลวงตา
ก็ใช่ไงก็ทุกข์แล้วไง ทุกข์แล้วไง
มันทุกข์คนละประเด็นนะไม่ได้ทุกข์เพราะว่าโดนร้ายพวกหนูมันทุกข์เพราะลูกมันทุกข์แหละหลวงตา
อันเนี้ยเขาเพิ่งจะมาซึ้งเลยว่าวิญญาณเด็กนี่ก็มีอิทธิพลมากและมีความรู้สึกเหมือนกัน แล้วก็มีความแค้นเหมือนกันและส่งผลได้ด้วยเขาก็จะได้เด็กมาถึงมาไง ถ้าเขาไม่เชื่อว่าวิญญาณเด็กมีอิทธิพลเขาไม่มาหรอก เขาก็ลอยนวลตอนนี้เขาจนมุมแล้วเขาเลยมา เอาเป็นว่าสารภาพผิดบอกเขาไปหน่อยสิ
แม่ขอโทษนะลูก
เดี๋ยวจะสารภาพจะให้หลวงตาบอกเลย
มันเบ้อไปแล้วไงเพราะเธอไปทำมันดื้อไง
โอ้ยหลวงตานี่นะเข้าข้างไปหมดเลย
ไม่บางทีมันแบบว่าป่วยด้วยลูกเป็นงั้นด้วยผัวตายด้วยเธอเนี่ยมันปกติได้ไงตามความเป็นจริง
ค่ะ ก็มันก็ควรแล้วหรือเปล่าล่ะคะ
เข้าใจก็มันก็กระทบกระเทือนจิตใจมากแล้วไงคิดอะไรไม่ออก อ่ะก็แยกย้ายกันอโหสิกรรมกันไปจะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีก
อโหสิกรรมนะลูก
เธอจะได้มีจิตใจที่ผ่องใสเบิกบาน ยกโทษกันไปจะได้ไม่ต้องเจอกันอีกเลยแค่นี้
ถ้าพวกหนูไปเกิดได้
โอเค
ค่ะ
เรายินดียกโทษแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตั้งใจปฏิบัติตามนี้
ค่ะ
ไม่ใช่มานั่งคิดถึงลูกถึงผัวอีกมันไปไม่ได้เลยหลวงตา
ไม่ได้ก็กลับมาใหม่แค่นี้เอง
แค่นั้นแหละเนาะ
ตั้งใจนะ
ตั้งใจอ่ะตั้งใจ
ตัดเรื่องเศร้าโศกออกไปให้หมดเลย เนี่ยทำพลาดครั้งนึงเนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับคนในครอบครัวเยอะแยะเลย ทำอะไรก็คิดเขาเข้าใจละขอบใจมากไปได้
ค่ะ ค่ะหลวงตา หลวงตาก่อนค่ะ
โชคดีโชคดี
ลาหลวงตาค่ะ
ไปต่อไป